สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตพริกกันหน่อยครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาอัปเดตให้ดูหน่อยไม่ได้อัปเดตนานแล้ว เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่านะครับ ชมบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นครับห้าโมงเย็น เริ่มครึ้มแล้วครับทำท่าเหมือนฝนจะตกครับ แต่ยังไม่ตกสักที แต่ก็ยังดีหน่อยที่ไม่ร้อนมากครับ อ่ามาดูพริกกันดีกว่าครับ นี่ครับ เขียวงามนะครับ ออกดอกติดลูกแล้วนี่ครับ ก็ถือว่าดกระดับหนึ่งพอสมควรครับ ดกพอสมควร นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ นี่ครับ ติดลูกติดดอกอีกเต็มพรึดเลยครับ นี่ครับ ต้นก็สูงประมาณนี้ครับนี่ครับ นะครับเห็นดอกเต็มเลยใช่ไหมครับ ดกดกงามครับ ถือว่าดกพอสมควรครับ ดกพอสมควร นี่ครับ แอบครับ อีกสักประมาณสิบห้าวันก็เริ่มเก็บได้แล้วครับ เพราะบางต้นก็เริ่มมีเหลือง อ๋อไม่ใช่เหลืองแดง <laughs> บางต้นก็เริ่มแดงแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ถือว่าดกดกครับ ที่แรกนึกว่าจะไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ไปมาก็โอเคเลยครับ งามอยู่ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่เขียว เขียวชอุ่มเขียวงามเหลือเกิน ดกมากครับ ฝั่งนี้ดกมาก ไม่ใช่ดกธรรมดาดกมาก เขียวงาม นะครับ ติดลูก ติดลูกติดเต้าไปหมดแล้ว <laughs> นี่ครับ กำลังทยอยเก็บแล้วก็มีครับ นี่นี่ นะครับ เขียวงาม ดกครับฝั่งนี้ดกมาก เพราะว่าฝั่งนี้ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะครับ ปุ๋ยคอกนี่ใส่เต็ม เต็มถังเต็มพลัง งามเพราะปุ๋ยคอก นะครับ เห็นไหมครับ ดกเต็มต้นเลย ไม่รู้เป็นพริกพันธุ์อะไรมั่งครับ หลายพันธุ์ผสมกัน เพราะว่าเอาพริกที่กินเนี่ยครับ <laughs> มาเพาะแล้วก็มาปลูก พริกที่เก็บพันธุ์นั้น เอาไปโรยแล้วมันไม่ขึ้น พริกที่เก็บไว้สำหรับทำเป็นพันธุ์พริกปลูกโดยเฉพาะไม่ขึ้น ก็เลยต้องเอาพริกที่กินนะครับ มาเพาะแทน ปรากฏว่าขึ้นหมดงามเลยครับ งามอย่างเดียวไม่พอครับ ผสมไม่รู้พันธุ์อะไรต่อพันธุ์อะไร <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังเผ็ดเหมือนเดิม <laughs> ขึ้นชื่อว่าพริกเผ็ดเหมือนเดิมเนาะเนี่ยครับ ก็ เริ่มทยอยเก็บผลผลิตแล้วครับ ถือว่างามพอสมควรครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สิบห้าวันก็จะจะเริ่ม เก็บ ออกจำหน่ายแล้วครับ เราเก็บไว้เป็นพริกแห้งไว้กินเองส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะ ใส่ถุงขายแถวบ้านนะครับขายแถวบ้านก็ ไม่พอขายแล้วครับ คนต้องการเยอะ นี่ครับเห็นไหมครับ ดกงามมาก นะครับเริ่มแดงแล้วก็มีก็ทยอยเก็บต้นนี้แดงก็ทยอยเก็บไปกินก่อนครับ นี่ครับ ครับพร้อมก็ชมบรรยากาศ ทุ่งนายามเย็นครับนี่ครับบรรยากาศดีครับช่วงนี้สองสามวันมานี้ไม่ร้อนครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอเคครับวันนี้มาอัปเดตพริกให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ